เป็นคำอธิษฐานจิตที่อยู่สมุดคาถาเล่มนี้นะคะอ่ะ จริงๆแล้วคนเราเนี่ยค่ะในหนังสือเล่มนี้เขาก็สอนเราว่านะพี่ซื้อมานะคะพี่จะเอาความรู้ต่างๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะทำทุกวันนะคะทุกคนกลับไปเรียนกับครูบาอาจารย์นะจริงว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกคนย่อมเจริญรุ่งเรือง ได้ก็เพราะมีความมานะบากบั่น ขยันหมั่นเพียรและซื่อสัตย์สุจริตทั้งในการดำรงชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพรวมทั้งรักษากายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแต่ถ้าว่า หากผู้ใดหมั่นสวดท่อง คาถาภาวนาต่างๆก็เสริมเข้าไปได้อีกนะคะ เราสวดคาถานี้สองวันเราก็ขายสังขยาแล้วเนาะขายดีขายหมดนะแล้วทำให้เรามีความสุขสิ่งสำคัญเลยในชีวิตอะพี่ไม่ต้องการอะไรค่ะนอกจากความสุขจากภายใน นะ ความสุขที่ไม่ต้องอิจฉาใครไม่ต้องโกรธใครไม่ต้องแค้นใครอะ เอาแบบมันร่มเย็นอะนะ นี่แหละเราไม่ยึด ไม่ทุกข์ไม่ไม่สุขละได้ย่อมสงบนะคะเพื่อนๆเป็นพระรัตนตรัยสามชั้นนะคะ มันอ่านยากเหมือนกันนะแต่ภาวนาทุกคืนวันย่อมอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงสร้างเมตตามหานิยมนักแลนะคะมาสวดกันนะคะ โตเสนโตวลัมเมนะโตสันฐานีสิเววะเลโตสังอะกาสีตูนังโตสจิตตัง นามามิหังเมตตามหานิยมนัก โตเสนโตสัพพสัทธาโตเสตินัมมาเทสะนังโตสะจิตตังสะทินันตัง เวลาสวดมนต์อธิษฐานจิตแบบนี้ก็ได้ว่าเรากำลังจะสวดมนต์ภาวนาสร้างกุศลสร้างบารมีตัวเองแล้วก็ให้ผู้อื่นนะถ้าหากว่าเปรตสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางได้ยินถ้าชอบก็มาฟังถ้าไม่ชอบก็ขอให้ท่านได้หลบไปเราไม่ได้สวดเพื่อไล่พวกท่านเพื่อนโลกทิพย์ อ่ะเราสวดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้ตัวเราให้เรามีความสุขให้ผู้อื่นมีความสุขถ้าท่านได้ยินก็ขอให้หลบไปก่อนนะถ้าฟังได้ก็มาฟังด้วยกันถ้าฟังไม่ได้ก็ขอให้หลบไปพอเราสวดเสร็จเราจะแบ่งบุญกุศลให้ <coughs> โตนเสนโตเทวะมนุสเส โตเสนโตธัมมะเทสาติโตเสติ มัน มันอ่านยากภาษาบาลีนะเอาเอาแต่ขอบารมีของหลวงพ่อ โตแล้วกันนะ โอมสีสีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสีสีพรหมรังสี นามาเตโช มหาสัมปันโนมหาปัญโยมหาราโภมหายโสสัมภาสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโตพรหมรังสีสาธุหลวงตา ก่อนที่เราจะสวดเราพูดอีกวิธีหนึ่งก็ได้ว่า ขอขอบคุณสมุดคาถานี้ที่ช่วยให้เรา เราขอเอาความรู้นี้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อสร้างตัวตนบนช่อง YouTube นี้ให้ลูกประสบความสำเร็จด้วยเถิด ขอให้ลูกมีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัวได้รอดได้รวย แล้วก็ขอให้ลูกได้ช่วยผู้คนให้เขามีความสุขความเจริญค้าขายดีร่ำรวยไปกับลูกได้สำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุนะคะ แล้วให้เรานะคะคาถาสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหมั่นภาวนา และระลึกถึงพุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังสัมพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะหมั่นภาวนาจะทำให้มีความสุขอายุยืนและไปปรินิพพานค่ะ อ่ะคาถาเมตตามหานิยมจดเอานะ อ่ะนะคะนะเมตตา โมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะเมตตามหานิยมประเสริฐนักแลนะคะแผ่เมตตาไปด้วยกันค่ะอีทางบุญญาพลังอานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ขอผลบุญนี้จงแผ่ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้มาอนุโมทนาเมื่ออนุโมทนาแล้วขอให้อโหสิกรรมตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป ขอแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงเทพเจ้าทั้งหลายที่รักษาตัวข้าพเจ้าอยู่ก็ดี นอกจากนี้ก็ดีทั่วสากลนิภพ จงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพพรหมทั้งหลายภูตผีปีศาจทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ก็ดีอยู่บ้านของข้าพเจ้าก็ดีขอให้ทุกท่านจงมีความสุขขอแผ่กุศลนี้ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องมิตรสหายของข้าพเจ้าทั้งหลายที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสยามมาธิราชทุกๆท่านขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขขออานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้อยู่ดีกินดีมีความสุขความเจริญและยิ่งขึ้นไปและได้เข้าถึงซึ่งปรินิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด เขามีความรู้ต่างๆด้วยแต่ว่าพี่ไม่สวดหมดนะเพราะว่า มันอ่านยาก เรามาที่ คาถานี้เลยนะทุกคนเป็นคาถาคำอธิษฐานนะ ก็เรามาอธิษฐานเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ พุทธังชีวิตตังยาวานิพานังสรนังกัจฉามิไฟในร่างกายของข้าพเจ้านิตยากรโสภา ขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเข้าถึง ปรินิพพาน ศัตรูมารกรรมเวรอย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานทานาทำความสำเร็จกิจที่ตั้งใจ มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวงธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออกทรงไว้ซึ่งกาย นิตยากรโสภา ขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเข้าถึงปรินิพพานทุกวิตกเศร้าหมองอย่ามีมาผจญ เดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะทำการงานสำเร็จมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง สังฆังชีวิตตังยาวานิพานังสรณังกัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้า นิตยากรโสภา ขอถวายต่อพระสังฆเจ้า พระอริย สังฆเจ้าเข้าถึงปรินิพพาน บาปทั้งหลายกรรมทั้งหลาย เวรทั้งหลายศัตรูทั้งหลาย อย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิด สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลตั้งแต่วันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานฐานะ ตั้งใจทำอันใดให้สมปรารถนามหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้านิตยากรโสภา ขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่จริงถึงสิบหกชั้นฟ้าสุราลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากาภูมิสถานวัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้าล้วนแต่ ล้วนคนดีมีวิเศษมาประจำจงปกปักพิทักษ์รักษาโพยภัยอันตรายใดๆภายนอกภายในขอบสันดานของข้าพเจ้านิตยากรโสภาปรารถนางานเงิน เกียรติยศชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นอย่าขัดข้องในใจให้ความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้สาธุ ก็ขอให้พี่ช่วยเหลือผู้คนในช่อง YouTube นะคะได้เป็นล้านๆคนคุณเอาคาถานี้ไปใช้นะคะแล้วก็จดเอาถ้าจำไม่ได้ก็จดเอานะหรือแค่อธิษฐานทูก็พอนะคะทุกคน <coughs> เราเคยสวดแล้วได้จริงๆค่ะคุณขอพรเลยค่ะถ้าคุณมาฟังพี่สวดนะพี่ก็ขอพรคาถานี้เลยว่าคุณทำอะไรอยู่ขอให้หนูค้าขายดีขายหมดอย่างเช่นพี่ทำช่อง YouTube เนาะพี่ออกมาทำสร้างตัวตนก่อนนะออกมาทำความดีก่อนยังไม่ค่อยจะเน้นขายของก็จะมีคอนเทนต์ที่ว่าสร้างตัวตนแล้วก็แบ่งปัน ขายสบู่ล้างหน้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่ขายสบู่ล้างหน้านะคะทุกคน <coughs> ก็ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปตัดต่อคลิปอีกแล้วก็จริงๆจะมาแบ่งปันจนจบนะสมุดนี้แหละนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะสวดแล้วดีจริงๆค่ะนะถ้าใครอยากจะได้ส่วนตัวก็มาขอ ทักเฟซมานะเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้แล้วเอาไปสวดส่วนตัวไปกราบไปไหว้ไปถ้าสำหรับใครที่อธิษฐานไม่ค่อยเก่งอยากอธิษฐานได้รอบด้านที่แบบเนี่ยแบบนี้มันมันสุดยอดเลยอะคำอธิษฐานนะนะ คุณก็จะแบบใจฟูขึ้นมาทันทีเหมือนคุณไม่ได้อยู่คนเดียวอะคุณมีเขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่อะนะคุณต้องเชื่อเถอะว่าท่านกำลังคอยสนับสนุนคุณอยู่ คุณจง บอกท่านว่าถ้าอยากจะให้หนูช่วยเหลือผู้คนความรู้ต่างๆที่หนูได้มาเนี่ยแม้กระทั่งเป็นสมุดธรรมะหรือคาถาต่างๆก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยหนูหนูขออย่างเดียวหนูอยากมีทรัพย์มากนะเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวได้รอดได้รวยแล้วก็ส่วนหนึ่งจะเอาไปสร้างบุญสร้างกุศลในวันสร้างกุศลในวันข้างหน้านะ แล้วคุณจะได้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะไปแล้วก็เชื่อว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆนะได้บุญแล้วเนาะเวลาเราค้าขายดีขายหมด ก็อย่าลืมทำบุญให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พ่อแม่นะพ่อแม่ใครล่วงลับไปแล้วนะคะก็ทำบุญให้ท่านหรือถ้าใครที่ยังไม่ล่วงลับก็ทำบุญให้ท่านค่ะอาจจะเป็นซื้อของไปฝากท่านหรือโทรไปคุยนะถ้ายังเริ่มต้นยังชีวิตมันติดขัดจริงๆยังไม่ได้มีตังค์ให้ท่านอ่ะ ก็แบ่งบุญให้ท่านนะเชื่อเถอะผลบุญนั้นนะจะช่วยให้มีคนเอาเงินให้ท่านอย่างพี่นะคะในยามที่เราไม่มีเนี่ยเราก็แบ่งบุญให้น้องอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็หากินขึ้นนะเขาก็ได้เงินมาให้แม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นผลบุญของเรานะที่เราทำอยู่บ่อยๆนะเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราจะทำ YouTube ประสบความสำเร็จเราจะขายสบู่ล้างหน้าของเราให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะเพื่อนๆต้องมีความเชื่อใจในตัวเองนะคะมันถึงจะไปถึงเส้นชัยนะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย